สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กะมาพ้อกับยายผึ้งแบ่งปันอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ก็จะพามาเบิ่งราคางัว อยู่ตลาดนัดโคกระบือคำอุดมดงสว่าง พิกัดก็ตั้งอยู่บ้านดงสว่าง ทางเข้าบ้านคำอุดม ตำบลโนนสวรรค์ อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบล ตลาดเพิ่นก็จะเปิดทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสเด้อค่ะ เปิดตั้งแต่ตีห้าพุ่นละค่ะ ไปจนฮอดเที่ยง ถ้าแม่นไผอยากมาเลาะเบิ่งงัว มาซื้อไปเลี้ยง มาเลาะเล่น มาเลาะเบิ่งราคานะคะ มาเบิ่งบรรยากาศตลาด ก็สามารถมาได้ทุกวันจันทร์กับวันพฤหัส งัวมาบ่ทันหลายค่ะมื้อนี้ยายผึ้งมาแต่เช้าแน่อยู่ คนหลายค่ะคึกคืนขนาด ก่อนจะไปเบิ่งราคางัวสำหรับไผที่เขามาเบิ่งช่องยายผึ้งใหม่ๆ หรือว่าเบิ่งมาโดนแล้วบ่ทันได้กดติดตาม ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ช่องยายผึ้งนำแน่เด้อค่ะ ในเฟซก็มีเด้อค่ะ เป็นเพจยายผึ้งแบ่งปัน ฝากไปกดถูกใจไว้ในเด้อค่ะ ในเพจกดติดตามให้นำแน่ ถ้าแม่น มีหยังจะแนะนำติชมในการเฮ็ดคลิปของยายผึ้งก็ คอมเมนต์มาได้เด้อค่ะ คำบอกคำจาอิหยังที่เว้าไปแล้วบ่ถูกอกถูกใจ บ่ม่วนนำบ่มัก ก็ต้องขออภัยไว้หลายๆเด้อค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งราคางัวกันเลยเนาะค่ะ สนับสนุนโดยศรีเมืองแกรนด์รีสอร์ท สนใจสั่งจองห้องพักตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ประกันท้อง
เบิ่งตัวแหลกแหกหมานเลยค่ะนี่
ซี วาย
แม่นี่ ให้ลูกจักโตค่ะนี่
ตัวที่สอง
ตัวที่สอง
ประมาณแปดเดือน
ท้องได้แปดเดือนแล้ว
แม่น
ผสม
คลอดเดือนหน้า
ซี วาย หนึ่งเจ็ดแปด
ผู้โชค
เจ้าโชค
แม่น เปิดไว้ สี่สิบเก้าคะแนน
สี่หมื่นเก้าส่วนสูงเพิ่นล่ะค่ะ
ร้อยสามสิบสองบวก
ร้อยสามสิบสองบวกแล้วค่ะเดี๋ยวภาพเบิ่งอ้อมๆ
โอ้ร้อยสามห้าพุ่นนะ
ร้อยสามห้าค่ะเพิ่นนะ
ม่านแปดเดือนนี่
ภาพเบิ่งอ้อมๆงามแปดเดือนม่านแปดเดือนท้องแปดเดือนค่ะเพิ่นนะ
ที่ไหวประกันให้เบิด
ซี วาย หนึ่งเจ็ดแปดเบิ่งแข้งเบิ่งขาเพิ่นนะค่ะ เครื่องดำค่ะตัวนี้ สี่หมื่นเก้า มีตัวไหนอีกค่ะตัวนั้นแม่นบ่แม่ลูก
ราคาห้อง แม่ลูกนี่ลูกน้อย
แม่ลูก แม่ลูกห้องเท่าใดค่ะเนี่ย
ห้องหกหมื่นห้า
หกหมื่นห้าพันให้ลูกจักโตแล้วค่ะแม่เนี่ย
ลูกตัวเดียวครับตัวแรก
ลูกแรกเพิ่นเด้อค่ะนี่แม่เครื่องดำ ลูกตัวแม่บ่
แม่
ลูกกับแม่แม่กับแม่แม่สูงค่ะตอนนี้ร้อยสี่สิบได้ หางยาว งามค่ะเบิ่งลูกเพิ่นค่ะงามงามค่ะลูกไผค่ะนี่
ลูกโมโหพ่อ
ลูกบ่หูพอแข้งขาใหญ่ขนาด จักเดือนค่ะลูกนี่
สามเดือนครับ
สามเดือนแม่ท้องไหมยัง
ย่างย่าง
แม่บ่ได้ท้องเด้อค่ะตัวนี้ราคาข้างๆกันแม่นบ่ นี่
ไป
นี่นี่
แม่มันเลยนั่น
เอ้า บ่แม่นแม่นั่นบ่เข้าใจผิดที่สายอันนี้เด้อค่ะแม่ลูกแม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่แม่ลูกเด้อค่ะนี่เดี๋ยวพาเบิ่งแม่เพิ่น แม่ลูกเท่าใดก็
หกสิบห้า
หกสิบห้า แม่ลูกหกสิบห้าแม่เครื่องดำ นี่เด้อค่ะแม่ลูกเข้าใจผิดเรื่องหันเข้าใจผิดค่ะลูกงามงาม แม่สูงพอๆกับตัวนั้นล่ะค่ะแต่มันบ่ใหญ่ซ้ำตัวบางหัน
ตัวนั้นแม่เดียวแม่เดียว
แม่ลูก ฮะ
ตัวนี้แม่แม่แยกลูก
ตอนนั้นแม่แยกลูกบ่แม่นของเพิ่นนะคะ ฝากเบอร์ไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สองแปดหก
สองแปดหก
ห้าเจ็ดเก้าสาม
ห้าเจ็ดเก้าสามหอยปันน้องสโน่เด้อค่ะขอบคุณค่ะ พญาแดงง่วงงามห้องเท่าใดคะเนี่ย
ห้องห้าหมื่น
ห้าหมื่น
เขาว่าสมแล้ว
ผสมแล้ว
เออจักสิผ่านบ่ผ่าน
จักสิพานบ่พานผสมโตมาบ่ ท้องแรกบ่เนี่ย
ห้องแรก
ท้องแรกเด้อค่ะนี่สูงร้อยสี่สิบได้ สูงสูง
ถ้าพ่อคารถนั่น
เครื่องดำ
รถคันหนึ่ง
บดบด
เติมมัน
ห้าหมื่น
พ่อบ่พ่อ
มีตำหนิหยังบ่ค่ะ
บอบอตรงนี้บ่มีหยัง
ผสมโตในท้องจักเดือน
มันเดือนกว่าล่ะ
อ๋อแต่บ่แน่ใจว่าผ่านบ่ผ่าน
เออมันเขาเว้ามาก็เลยบ่แบบว่าบ่ประกัน
มีมาตัวเดียวนี่บ่ค่ะ
เออไม่มาตัวเดียว
ฝากเบอร์ไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สามสี่ศูนย์
สามสี่ศูนย์
หนึ่งเจ็ดสองแปด
หนึ่งเจ็ดสองแปดพญาแดงง่วงงาม บ้าน ทุ่งศรีอุดม
คำอุดม
บ้านคำอุดมขอบคุณค่ะ ห้องเท่าไหร่คะแม่ลูก
เปิดไว้สามสิบเจ็ด
สามหมื่นเจ็ดพันแม่ลูกตัวที่เท่าไหร่คะเนี่ย
แม่ลูกตัวแรกครับผม
ตัวแรกลูกตัวผู
ค้รับพุดเขาให้เรียบร้อย
ลูกอันอายุเท่าไหร่คะแน่นอย
ลูกว่าแต่ได้เดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งนะคะ แม่สูงประมาณร้อยสามสิบได้ด้วยค่ะ
ร้อยสามสิบครับผม
มีมาจะโคมค่ะเนี่ย
มาคมหนึ่งตัวหนึ่งขายไปแล้วครับ
อ๋อฝากเบอร์ไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สี่เจ็ดศูนย์ศูนย์
สี่เจ็ดศูนย์ศูนย์
ห้าเจ็ดสองครับ
ห้าเจ็ดสองในหอยยังเนี่ยค่ะ
ในห้อยหลุย
ขอบคุณค่ะในหอยลอยด้วยค่ะ
ครับผม ใจโทรมาเลยครับ
สนใจโทรมาเลยค่ะเจ้าของเพิ่นมาในภาพเบิ่งอ้อมๆอีกนิดนึง นี่อ้อมมาเบิ่งแล้วอ้อมมาเบิ่ง เรื่อยๆไปเรื่อยๆ หลายค่ะแถวนี้ตะปะตะแปะ
เพราะฉะนั้นหมื่นกว่าบาทมันก็มา
หัวหลายค่ะแถวนี้แต่ว่าเขากำลังซื้อขายกันอยู่แล้วรอไปเรื่อยๆ
เจ๊มาขายงัวเจ๊
ตัวใดแน่นี่ค่ะ จักโตมานี่ ตัวนี้แม่นบ่นี่ตัวแรกนี่
แม่ ตัวแรกแม่นค่ะ
ห้องเท่าใดนี่ค่ะ
ตัวนี้ห้องสองหมื่นสี่ต่อรองได้จ้า
สองหมื่นสี่ต่อรองได้
สูงประมาณร้อยยี่สิบแปดค่ะ
อายุเพิ่นเท่าใดค่ะหน่อยๆนี่
อายุ
ปีกว่าๆตัวแม่ได้อค่ะนี่ ตัวที่สองนี่แหละค่ะ
สองเป็นบามันผสมบาซินสามหมื่นเอ็ดค่ะ
สามหมื่นหนึ่งพัน
สามหมื่นหนึ่งพัน
บามันผสมบาซินค่ะตัวแม่คือกัน
หนาข้างหน้า
หนาสวยๆค่ะเครื่องดำ สูงเท่าไหร่ค่ะตัวนี้
แม่นี่ สูงร้อยยี่สิบแปด
อายุเท่าไหร่ก็
อายุปีกว่าเหมือนกัน
ปีกว่าเหมือนกันตัวใดอีกค่ะวัน
แม่นี่
ตัวนั้นห้องเท่าไหร่ค่ะ
สองหมื่นหกพัน
สองหมื่นหกพันแล้วพาไปเบิ่งไกลๆค่ะ
ศูนย์แปดเจ็ดสี่หกศูนย์ห้าเก้าแปด
สองหมื่นหกพันแม่สาวน้อยเบิดเลยได้อเพิ่นเอามาเนี่ย
ตัวนี้สูงร้อยสามสิบ
สูงร้อยสามสิบสองหมื่นหกพันต้นนี้ล่ะค่ะ
หกพัน ตัวนี้ สามหมื่นสองพันต่อรองได้
สามหมื่นสองพันต่อรองได้
สูงร้อยสามสิบห้า
สูงร้อยสามสิบห้าแม่สาวหน่อยเบิดเลยเด้อค่ะนี่ เครื่องดำเบิดทุกโตเลยมีมาจากโตค่ะนี่
ดำแดงบด สี่ตัวค่ะ
สี่ตัวไม่ได้ตัวงามๆค่ะ
เครื่องบดทุกตัวค่ะ
เครื่องโบททุกโตนะคะ ไผมักงัวหน่อยแม่สาวน้อยฝากเบอร์ไว้นำเลยค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สามหนึ่งหนึ่ง
สามหนึ่งหนึ่ง
แปดแปดสี่เจ็ดค่ะ
แปดแปดสี่เจ็ด
เจ๊ไก่
เจ๊ไก่มาแต่ไสค่ะเจ๊ไก่
บุญทลิกค่ะ
บุญทลีขอบคุณค่ะ ห้องเท่าไดค่ะเนี่ย ห้าหมื่น ให้ลูกจักโตแล้ว
ลูกตัวหนึ่งตัวสองในท้อง
ท้องได้จักเดือน
ท้องหกเดือน
ผสมยังมากค่ะผสมโต สูงค่ะเนี่ยร้อยสี่สิบได้ ท้องได้หกเดือนแล้วนะ เครื่องดำ สูงใหญ่ ผ้าเบิ่งอ่อมๆค่ะ ผ้าเบิ่งอ่อมๆนะคะเพนมาคนที่เพิ่นคอมเมนต์มา ห้าหมื่นมีตำหนิยังบ่ค่ะ บ่มีตำหนิมีตัวเดียวเนี่ยบ่ค่ะ ฝากเบอร์ไว้นำเลยค่ะ ศูนย์หกหนึ่ง หกห้าหก หนึ่งสี่ศูนย์เจ็ดป๋าสุวรรณ บรรโจทย์ ขอบคุณค่ะ น้าหอย
น้าหอยถุงสีครับน้าหอยเดียบ
ถึงสีน้าหอยเดฟสายหัว
คุณครับแม่ลูกขึ้นนาพุ่นละพุ่น
ป๋าสุวรรณของไผ่นี่ซันโลเล
ของผมครับ
ห้องเท่าไดคะนี่
เจ็ดพันหาครับ
เจ็ดพันห้าร้อยขึ้นหนาลากแต่อายุเท่าไดหน่อยๆจังสินี่
สี่เดือนห้าเดือนนี่นะครับ
สี่เดือนหาเดือนอู้หน่อยๆตะปอตะแปะมีตัวเดียวนี่บ่
ครับ
เอามาตัวเดียว
ครับ
น้อยๆพร้อม
ครับ
ไปได้มาแต่ไสนี่
มันหลงมาครับซื้อก็เจ้ามา
ตาหักแห้งค่ะน้อยหน่อยเบิ่งหน่อยคากหน่อยเนี่ย
บ่บ่บ่มันหัวหัวทางเก็บเอาติบัน แม่นครับ
โมเมนเก็บเอาบอกว่าพูดแซวกัน
มันเฮียมาเก็บมาครับ
มันเหี่ยวมาฝากเบอร์ไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์แปดหกครับ
ศูนย์แปดหก
แปดหกหก
แปดหกหก
สี่หนึ่งเจ็ดเจ็ด
สี่หนึ่งเจ็ดเจ็ด
นี่น่าจะรวยครับ
แม่หอยน่าจะรวยเด้อค่ะเนี่ยตัวผู้ตัวผู้เอาไปคุ้น
คุณครับ คุณได้ครับเจ็ดพันหาครับ
คุ้นได้เจ็ดพันห้าถึกถึก
ถึงที่สุดแล้วครับ
ในตลาดนี่ว่ามีแล้วราคานี่ ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
แม่ลูกห้องเท่าใดนี่
ห้องห้าหมื่น
ห้าหมื่นถ้วน
แม่น
แม่ให้ลูกจักโตละค่ะ
ลูกตัวที่สอง
ลูกตัวที่สองลูกตัวผู้ลูกจักเดือนละค่ะเนี่ย
ลูกน่าจะหกเดือนได้
ลูกน่าจะหกเดือนได้แม่สูงค่ะร้อยสี่สิบได้แม่ท้องไหมยัง
อันนี้ ผมห้องประพาน
สมหัวกระพานรอบผสมโตมากบ่ค่ะ
แม่นต้นโต
แม่เครื่องพาค่ะแต่ว่าออกแดงลายกลัว หกโอ้ยห้าหมื่น
ห้าหมื่นท้วน
ห้าหมื่นถ้วนต่อรองได้ มีตำหนิยังบ่ค่ะ
โอ้บ่มีบ่มี
บ่มีเด้อค่ะฝากเบอร์ไว้นำเลยค่ะ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สี่สองหกหนึ่ง
สี่สองหกหนึ่ง
แปดหกเก้า
แปดหกเก้าพอหยัง
พอใหญ่
พยายาพยายาอยู่บ้านใดก่อน
อยู่คำสำรานสิ
คำสำราญ
กลางเดช
อำเภอเดชอุดมขอบคุณค่ะ แม่ลูกบ่ค่ะ
บ่ครับ ตอนนี้ของผมสาวหน่อยครับผม
แม่สาวน้อยในห้องเท่าใด
ห้องสามหมื่นแปดครับ
สามหมื่นแปดพันจักเดือนเนี่ยค่ะ
ครับต่อได้ครับ
อายุจักเดือน
หัวสิบเดือนครับกำลังออก
หัวสิบเดือนเครื่องดำค่ะ สูงประมาณเท่าใดค่ะเนี่ย
ประมาณร้อยประมาณร้อยยี่สิบมั้งครับ
ฮะ
ประมาณร้อยยี่สิบบ่
ประมาณร้อยยี่สิบเด้อค่ะ งามอยู่ค่ะนี่แดงแดงลูกของไผ่ค่ะนี่
เป็นลูกผสมโตนะครับ ตัวพอพันธุ์เพิ่นก็ดีอยู่ครับใหญ่
อ๋อลูกผสมโตสามหมื่นแปด
ครับลองครับต่อได้ครับ
ต่อรองได้มีมาตัวเดียวนี่บ่ค่ะ
อ่าแม่นครับ
ฝากเบอร์ไว้นำหน่อยค่ะ
ครับศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ห้าหนึ่งสาม
ห้าหนึ่งสาม
ห้าเก้าห้าหกครับ
ห้าเก้าห้าหก
ครับผม
ห้อยยังค่ะเนี่ย
หอยนบครับ
ไม่ได้ใส่ค่ะ
ทรงสีครับ
ทุ่งศรีอุดมขอบคุณค่ะแม่หอยนกของไผ่สันนี่
ตังวาเลยครับสามพัน
ของหัวงามๆ แม่ลูกแม่ลูกลูกลูกขึ้นไล่ดีเถอะล่ะ
เอาที่ไหวเนาะ
ซีวาย
แม่ลูกที่ไหวตัวนี้ลูกเคฟสามหนึ่งนี่ข้าข้าทองนี่
ห้องเท่าไดแม่ลูก
แม่ลูกห้องเจ็ดหก
เจ็ดหมื่นหกพัน
เออ
แม่ให้ลูกจักโตค่ะ
แม่ให้ลูกมาสามสี่ตัวแล้วครับ
สามสี่โตลูกตัวนี้เป็นตัวที่เท่าได
ลูกตัวนี้เป็นตัวที่สามครับนี่
ตัวที่สามทองตัวที่สี่ป่ะตอนนี้
ตัวที่สี่ค่าทองครับนี่
ผสม
ผสมเคฟ
เค หกแปด
แปดแมน
กาเลต ผสมกาเลตค่ะแม่สูงประมาณร้อยสี่สิบนี่ล่ะ ท้องได้จักเดือนละค่ะเนี่ย
ทองสี่เดือนกว่าแล้วครับ
สี่เดือนกว่า
ประกันทองครับประกันทองแยกกับขาย
ลูก ประกันทองแยกกระขายห้องเท่าไดก็
ห้องเจ็ดหก
เจ็ดหมื่นหก ขายนี่แยกลูกเท่าไดเนี่ย
แยกลูกสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าแม่ล่ะ
แม่นี่หาหมื่นทอง
ห้าหมื่นห้อง
ราคาต่อรองได้ครับ
ราคาต่อรองได้ลูกจักเดือนละค่ะเนี่ย
เก้าเดือนแล้วครับ
ลูกเก้าเดือนเดี๋ยวพาเบิ่งลูกเพิ่น ลูกตัวผู้ค่ะเนี่ย งามงามลูกเพิ่น
ตัวที่ไหวครับ
ลูกสีไว้
ตัวนี้ที่ไหวครับ
มีใบมีหลอดปะ
ตัวนี้บ่แล้วมา
บ่ได้เอามานำแล้วค่ะแต่ว่าเป็นลูกซีไว้ สวยสวยค่ะแดงดีทั้งแม่ทั้งลูก มีมาคมเดียวนี่บ่ค่ะ
การต้องเอามาครบเดียว
ฝากเบอร์ไว้นำเลยค่ะ
ศูนย์เก้าศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สามสองเจ็ด
สามสองเจ็ด
ห้าสองเก้าสอง
ห้าสองเก้าสอง
ครับ
น้องไฮเดฟทุงสี
นายหอยเล็บถุงสีอุดมครับ
ขอบคุณค่ะ ตลาดคึกคืนขนาดค่ะเนี่ยคนหลายหลาย คนขึ้นหลายแท้พากันมาเฮ็ดหยัง พามาเบิ่งหวยค่ะเบิ่งหวย หวยหวยหวย หลายหลายค่ะมื้อนี้หวย เหลือหลายตัวอยู่เก้าสามเก้าสี่เก้าสี่เก้าหกคนวะ หวยไก่สิออกล่ะเพิ่นเลยมาหลอกขาย ตัวแรกเลยค่ะในห้องเท่าใด
สามสิบเจ็ดครับห้อง
สามหมื่นเจ็ด แม่สาวจักปีค่ะเนี่ย
สามปีกว่าครับ
ปีกลัวเครื่องดำนะคะเนี่ยสูงร้อยสามสิบกว่าได้ค่ะงามงามแดงขนาด แข้งขาใหญ่ สดส่งดีค่ะนี่ แม่ลูกชาโลเล่นี่ล่ะค่ะ
สักแปดห้าร้อยครับ
สองหมื่นแปดพันห้าร้อยให้ลูกจักโตนี่ค่ะ
ครับ ลูกแรกครับ
ลูกแรก ลูกเพิ่นเป็นโมเมนชาโลเล่น้ำเพิ่นนะค่ะ แม่สูงค่ะตอนนี้ร้อยสามสิบห้าได้ ชาโลเล่สองหมื่นแปดพันห้าร้อยตัวผุนแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ
ตัวติดกันห้องเท่าไหร่ค่ะนั้น
ตัวห้องเข้าหาครับ
สองหมื่นห้าพัน
ครับ
ตัวแม่ค่ะ แม่สาวคือกันค่ะนี่ โตริมผุสุดละค่ะ โมแมน
ครับ
แม่ลูกสี่หมื่นแปด
แม่กับม่านหาเดือน
แม่กับม่านหาเดือน ผสมโตมากบ่ค่ะ
ครับ
แม่สูงค่ะร้อยสามสิบห้าได้ เครื่องดำค่ะแม่เพิ่นลูกสาวพร้อมเด้อค่ะนี่ ลูกสาวงามงาม
งัวลูกสองในท้อง
ลูกสองในท้องตัวนี้ตัวแรก
ครับ
ลูกจักเดือนละค่ะนี่
แปดเดือนครับ
แปดเดือน แยกบ่ค่ะนี่
บ่แยกครับ
บ่แยกขายคู่กันไปเลยเด้อค่ะ ฝากเบอร์ไว้นำนะคะ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสองแปด
สามสองแปด
สามแปดหกห้า
สามแปดหกห้าแม่หอยยังก็ค่ะ
ห้อยตาลครับ
แม่หอยตาลขอบคุณค่ะ ตัวผู้
สองหมื่นห้าคือกัน
สองหมื่นห้าพันจักปีค่ะผู้แรกนี่
ปี
ปีเท่าไหร่
ปีหกเดือน
ปีหกเดือนสูงค่ะร้อยเกือบร้อยสามสิบได้ ตัวที่สองนั่นแหละค่ะ ตัวแม่
แม่ก็ สมเรียบร้อยลืมเอาไปสมมาเนี่ยว่า
ผสมเรียบร้อยผสมหยัง
สมหลอดนี่แหละ
ผสมหลอด
ลูกยังบ่ได้เบิ่งลืมเบิ่ง
แต่ว่าลืมใบมา
ลืมเอาใบมา อืม
ห้องเท่าไดค่ะเนี่ย
สองหมื่นห้า
สองหมื่นหาคือกัน แม่สาวน้อย
สมเรียบร้อย
ผสมผ่านหลอดหรือยัง
สองเดือนกว่าเลย
สองเดือนกว่าแล้วเด้อค่ะ
ใบอยู่เฮือนลืมลืมมาใช้รถยังวะ
ใบมีเด้อค่ะเพิ่นลืมเอาใส่รถมานำ
มีใบมีหลอดทางแน่ ที่นี่ สองหมื่นหกพันห้า
สองหมื่นหกพันห้าสูงค่ะตัวนี้ร้อยสามสิบหกสามสิบเจ็ดอ่ะ
สมเหมือนกัน สองเดือนกว่ากัน
ผสมได้สองเดือนกว่าคือกัน
มีใบสมมาเลย
มีใบคือกัน
ลืมลืมเอาใบมา
บ่ได้เอาใบมาจากโตเด้อค่ะเนี่ย
ลืมยังวะ
เครื่องแดงค่ะตัวนี้ ฝากเบอร์ไว้นำนะคะ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สี่สามเก้า
สี่สามเก้า
แปดห้าสองเก้า
แปดห้าสองเก้านัชชาฟาร์มน้ำยืน
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ ดำดำค่ะไผ่มักดำดำเนี่ย ห้องเท่าไดค่ะเนี่ย
ห้องสามหมื่น
สามหมื่น ห้องแล้วย่างเนี่ย
กาทับแล้วแค่ผ่านแล้วล่ะผ่าน
ทับแล้ว ทานแล้วท่องที่เท่าใดค่ะ
ท้องงัวท้องตัวสองนะ
งัวทองสองนะคะในสูงร้อยสามสิบห้าสามสิบหกได้ค่ะ สามหมื่นถ้วนนะคะนี่ไผ่มักดำดำค่ะงามงาม มีตัวเดียวนี่บ่ค่ะ ฝากเบอร์ไว้นำหน่อยค่ะ ศูนย์แปดศูนย์ หนึ่งห้าสาม
ห้าสี่แปดหนึ่ง
ห้าสี่แปดหนึ่งพ่อหยัง พอดีมาได้ไหนก่อน
ต้นคุณ
น้ำคุณขอบคุณค่ะ หางยาวขนาดค่ะนี่ผ้าเบิ่งอ่อมๆ ดำๆสวยๆ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพามาเบิ่งเพิ่นจุ่มจุ่มเอียงกันยังหัน จุ่มจุ่ม มาเบิ่งค่ะ ตลาดคึกคืนแห้ง เขามาจุ่มอะไรกัน คนเยอะมาก
ว่าไงจ้าคนสวย
ใส่หัว
ขายแล้ว มาบ่ทันจ้า
ห้องเท่าไดคะนี่
สามหมื่น
สามหมื่นถ้วน จักปีค่ะแม่สาวหน่อยนี่ ปีหนึ่งเครื่องดำค่ะนี่สามหมื่นถ้วน เครื่องดำหางยาวๆ สุกร้อยสามสิบนี่แหละค่ะ มีตัวเดียวนี่บ่ค่ะ
ครับครับ
ฝากเบอร์ไว้นำเลยค่ะ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เก้าสองเก้า
เก้าสองเก้า
เจ็ดแปดแปดสาม
เจ็ดแปดแปดสามพ่อหยังค่ะ
พ่อเกษม
มาได้ใสค่ะพ่อเกษม
มาจากบ้านโนนแฝก
มนุษย์แฝกอำเภอเดชขอบคุณค่ะ ห้องเท่าไดค่ะเนี่ย
สามหมื่นสาม
สามหมื่นสามพันให้ลูกจักโตเหรอค่ะ
สามโตพัน
ลูกสามโตตอนนี้มีลูกบอในท้องเนี่ย
ห้าเดือนเลยดิ
ห้าเดือนผสมยังมากค่ะ ผสมโตมา สูงค่ะตอนนี้ สามหมื่นสามพันมีมาจากโตค่ะเนี่ย ตัวเดียวได้อ้อมไปเบิงถ่ายเพิ่นกันเด้อค่ะ สูงร้อยสามสิบหกสามสิบเจ็ดได้ค่ะ เครื่องแดงนะคะเนี่ย เครื่องแดงหางยาวโอ้ เครื่องพาค่ะ แต่ว่าออกแดงนิดนึง เครื่องผ่าเครื่องผ่าฝากเบอร์ไว้น้ำเลยค่ะ ศูนย์แปดศูนย์ หกสามเก้า เจ็ดสามเก้า อีหยังเกาะ แปดเก้าสี่หกพ่อหยังค่ะ พ่อโดมบันแฝขอบคุณค่ะ ห้องเท่าไดค่ะแม่เนี่ย
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าพันให้ลูกมาจากโตเหรอคะ
สาวอ่อนๆอยู่
หัวสาวกำลังอ่อนๆเด้อค่ะนี่ เครื่องดำค่ะนี่ผผสมยัง
ยังยัง
บ่ทันผสมเด้อค่ะจักปี
พร้อมสมพร้อมสม
พร้อมสมเด้อค่ะนี่
ปีหน่อย
สองปีน้อยๆสูงค่ะร้อยสี่สิบได้ เครื่องดำ สูงใหญ่ค่ะตอนนี้ สองปีหน่อยๆ
มึงน้ำเมืองยังมีตั้งขาง
ปรับประกันบ่มีตำหนิเนาะค่ะ
เนี่ยบอลท่านลันเลย
ฝากเบอร์ไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สี่สองหกหนึ่ง
สี่สองหก
หนึ่งสี่สองหกหนึ่ง
สี่สองหกหนึ่ง
แปดหกเก้า
แปดหกเก้าพ่อหยัง
ปัญญา
พ่อใหญ่ยะพ่อใหญ่ยะขอบคุณค่ะ แม่สาวแดงแดงงามงาม สองหมื่นห้า สองหมื่นห้าสาวจักปีค่ะเนี่ย ถึงปียัง ปีสามเดือนนะคะสูงประมาณร้อยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด สองหมื่นห้าตัวนี้แม่นบ่ค่ะขาวๆนี่ ฝากเบอร์ไว้นำเลยค่ะตัวนี้ ศูนย์เก้าแปด หกห้าเก้าเก้า สี่ศูนย์หกพ่อหยัง พ่อเจี๊ยบ ขอบคุณค่ะเครื่องเครื่องดำแล้วค่ะนี่งามงามแดงดีขนาดใครมากแม่สาวน้อยนี่ต้องแบบนี้แล้วค่ะนี่แม่สาวน้อย ห้องเท่าไหร่ค่ะแม่นี่
สามหมื่นเก้าห้าร้อย
สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยแม่สาวบ่
แม่
จักปีค่ะแม่สาวนี่
สองปีกว่า
ผสมยัง
สมแล้วสมแล้ว
ผสมยังมาค่ะ
ซีวายซีวาย
สีบ่ายผ่านรอบยัง
บ่บ่
บ่ทันผ่านรอบสูงเท่าไหร่ค่ะแม่นี่
ฮะ
สูงเท่าไหร่ค่ะ
จักวัดวัดเบิ่งเจวัดเอา
วัดเบิ่งเอาเลยแล้ววะ ประมาณร้อยสี่สิบนี่แหละค่ะ เครื่องดำค่ะเครื่องดำหางยาวสูงค่ะสูงโปร่งสามหมื่นเก้าห้าร้อยมีจักโตค่ะ
ตัวเดียวตัวเดียว
ฝากเบอร์ไว้นำเลยค่ะ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
หกสามหนึ่ง
หกสามหนึ่ง
เจ็ดหกสามห้า
เจ็ดหกสามห้า
มากประมาณ
พอมากนะบ้านตุ้มหูขอบคุณค่ะ ของไผ่สันพ่อมาขยับเลยจากเจ้าไปเนี่ย
จากของไผ่วน
หัวหลายๆแต่บ่หูเจ้าของ
นี่นะ ของผม สามหมื่นเก้าห้าร้อยครับ สมมาท่าน
มาถามมันว่า
งัวหลายค่ะงัวหลาย หลายหลายแต่บ่หูเจ้าของ
คนก็หลายอยู่ซื่อ
คนก็หลายแต่บ่ทันมีคนซื้อนะ พญาตอนมีมาจากโต
ตัวเดียว
โตใด สูงสูงนี่
อืม
ห้องเท่าใดคะนี่
ห้องสี่สิบแปด
สี่หมื่นแปดพันให้ลูกจักโตแล้ว
สามแล้ว
สามแล้วนั่งแล้วเด้อค่ะนี่สูงประมาณร้อยสี่สิบกว่านี่ละ เครื่องดำค่ะเครื่องดำ ท้องไหมยังท้องไหมยัง
สมแล้ว
สี่เดือน
อ่า
สมโตบ่ค่ะ
สมโต
ผสมสี่เดือนแล้วเด้อค่ะนี่งามงามค่ะ ฝากเบอร์ไว้น้ำหน่อยค่ะ
โอ้ยลงบุญเจ้าของเหรอตามไปจำบ่ได้
ตั้งแต่ผ่าตัดมาจำเบอร์เจ้าของบ่ได้
เออ
พ่อใหญ่ตอนพ่อใหญ่ตอนเพิ่นบ่สบายเพิ่งมาขายเมื่อแรก จำเบอร์เจ้าของบ่ได้ใครอยากได้งัวเล่าไปบาทคำอุดมเลยขอบคุณค่ะ ห้องเท่าใดค่ะแม่ลูกนี่
สี่หมื่นสามครับ
สี่หมื่นสามลูกตัวผู้ลูกจักเดือนละค่ะนี่
ว่า
จักเดือนเด้อบ่ฮู้คือกันเด้อตัวนี้เด้อ
ประมาณสามสี่เดือนเลยนะคะแม่เครื่องพาแม่สูงประมาณร้อยสามสิบนี่แหละค่ะ
เออประมาณนั้น
แม่ทองไหมยังค่ะนี่
ยังยัง
ยังมันทองเลยค่ะ มีมะคมเดียว
ครับ
ฝากเบอร์ไว้นำเลยค่ะ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
เก้าแปดห้า
เก้าแปดห้า
สามเจ็ดห้าสาม
สามเจ็ดห้าสามให้หอยยังค่ะเนี่ย
ผมครับ
โคมมาแต่ไสค่ะ
เดชครับ
เดชอุดมขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนเด้อค่ะ จึงได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อค่ะ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องยายเพิง พอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ